สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เรามีนัดกันตรงนี้ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับทุกค่ำคืนเนาะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน MotoGP สนามปิดท้ายที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตที่ประเทศโปรตุเกสนะครับผมได้ ลงเวลาลงตารางโปรแกรมการแข่งขันไว้เรียบร้อยนะฮะใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์หรือจะเป็นใน YouTube ช่องนี้แหละในหน้าชุมชนนะฮะก็ไปบันทึกไปแคปหน้าจอเอาไว้หรือจะไปแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับทราบอันนั้นก็จะดีมากๆนะฮะจะได้ไม่หลงไม่ลืมกันไปนะครับสำหรับสนามปิดท้ายนี้มันก็จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือ เป็นในส่วนของการซ้อมนะฮะรอบ FP ต่างๆเนี่ย มีการขยายเวลาออกไปอีกนะครับให้มันยาวนานขึ้นไปอย่าง MotoGP FP1 เราก็จะคุ้นชินกับเวลา 45 นาทีใช่ไหมแต่ในสนามแห่งนี้ปีนี้ก็จะถูกขยายเพิ่มไปเป็น 70 นาที หรือ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีนั่นเองนะฮะก็ขยายออกไปทุกรุ่นนะทั้ง 3 รุ่นเลยทีเดียว ก็จะมีเพียงแต่ Qualify หาอันดับสตาร์ทเท่านั้นนะครับที่ยัง คงเดิมไว้คือ 15 นาทีทำไมต้องขยายนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลในส่วนของ ความคุ้นชินของสนามที่นักแข่งทุกคนนะก็แทบจะทุกคนนั่นแหละก็อาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่าไม่เคยได้ลงแข่งขัน ในสนามแห่งนี้ สนามแห่งนี้เป็นสนามที่มีความสูงต่ำของพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะเหมือนคลื่นนะทุกคนในบางช่วงเนี่ยคือมาด้วยความเร็วความแรงเนี่ยอาจจะเบรกกันไม่ทันอาจจะเหินอาจจะบินกันได้นะครับใน moment ที่เราได้เห็นใน World Superbike ซึ่งแน่นอนว่าความแรงของรถแข่ง MotoGP มันมากกว่า World Superbike ดังนั้นนักแข่งที่ขับรถแรงๆในแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องอาศัยทักษะอาศัยความคุ้นชินหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันทางดอน่าก็เลยเห็นตรงนี้นะครับก็เลยขยายเวลาออกไปเยอะพอสมควรนั่นแหละ เพื่อที่จะได้คุ้นชินนะฮะจริงอยู่นะครับแม้ว่าจะมีนักแข่งบางคนที่เคยได้ลง test ลงทดสอบลงซ้อมไปบ้างแล้ว ในช่วงวันที่ผ่านมาเนี่ย แต่มันก็ซ้อมด้วยรถ production ใช่ไหมฮะซึ่งมันต่างกันพอสมควรกับรถ MotoGP แต่นั้นขยายออกไปแบบนี้ผมก็ว่าดีแล้วล่ะนะนักแข่งมันก็พูดถึงความเสี่ยงเหมือนกันนะพูดถึงความปลอดภัยถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งอะไรลงไปเพราะความไม่คุ้นชินของสนามเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ก็คงจะป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ <coughs> สำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันในขอพูดถึง Yamaha นะครับทุกคน Yamaha นักแข่งมีทั้งหมด 4 คนในวันนี้เสียงแตกฮะ นักแข่งของ Yamaha เสียงแตกกันเรียบร้อยแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นดราม่าอะไรหรอกเสียงแตกก็หมายความว่าเป็นในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะฮะ Yamaha เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์อยู่2สเปคนะครับทุกคนก็คือสเปคปีเก่า 2019 แล้วก็สเปคล่าสุดใน 2020 และแน่นอนนะฮะว่าสเปคปี 2020 จะถูกนำไปใช้ในปีหน้า 2021 ทั้งฤดูกาลด้วยนะฮะจากกฎของทางผู้จัดการแข่งขันเนี่ยเขาระบุไว้ว่าห้ามทุกค่ายทุกทีมยกเว้นอาปิเลียเนี่ยพัฒนาเครื่องยนต์ทุกค่ายทุกทีมก็จะได้ใช้เครื่องในสเปคนี้เดียวกันทั้งหมดนะฮะทีนี้เสียงแตกยังไงกันบ้างนะครับเมื่อผู้ชนะสนามล่าสุดอย่างฟรานโก โมบิเดลี่นักบิดหมายเลข 21 ชาวอิตาเลียนนะฮะนักบิดจากทีม SRT ซึ่งเป็นทีมรองของ Yamaha เนี่ยนะเขามีความเห็นว่ารถสเปคปี 2020 เนี่ยเขามองว่ามันเป็นสเปคที่ดีที่สุดของ Yamaha แล้วล่ะมันมีความพร้อมมากที่สุดและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาพูดในขณะที่เขาเป็นคนเดียวนะฮะที่ใช้รถสเปคปีเก่า คือทั้งหมด 4 คนเนี่ย 3 คนจะใช้สเปคโรงงานสเปคเดียวกันในณตอนนี้นะครับแล้วก็ในปีหน้าด้วย คือ Rossi วินยาเลสแล้วก็ควาตาราโร่นะฮะแต่ Rossi แม้ว่าจะย้ายทีมในปีหน้านะก็ลงไป SRT แต่พ่อหมอแกก็ยังจะได้ใช้ในสเปคปีนี้อยู่ว่างั้นใช่ไหมฮะแต่เสียงแตกตรงที่ว่าก่อนหน้านั้นไม่นานเท่าไหร่ควาตาราโร่แล้วก็วินยาเลสเนี่ยออกมาบ่นนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเครื่องยนต์ M1 ปี 2020 ล่าสุดเนี่ยว่ามันสู้ของปี 2019 ไม่ได้หรอกนะฮะแล้วโดยเฉพาะในรายของควาตาราโร่เนี่ยบอกนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ปีหน้าเนี่ยทั้งตัวเขาแม้ว่าจะขึ้นทีมโรงงานแล้วเนี่ยจะขอกลับมาใช้เครื่องยนต์บล็อก 2019 เพราะว่า M1 ใน 2020 สำหรับแฟบแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่รถคู่ใจของเขาเลยนะฮะอะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยที่จะจูนกันติดสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะ setting แบบนั้นแบบนี้เข้าไปแล้วแต่แฟรงกี้ทำไมถึงบอกสวนกระแสแบบนี้นะครับในวันนี้ทำไมบอกว่า 2019 มันยังเสียเปรียบ 2020 อยู่คือรถสเปคของแฟรงกี้เนี่ย 2019 ก็จริงแต่มีการใช้อะไรของปี 2020 บางสิ่งบางอย่างเข้าไปผมไม่แน่ใจนะครับไม่มีข้อมูลจริงๆไม่มีรายละเอียดว่าไปใช้อะไรตัวไหนของสเปคปีใหม่นะฮะแต่ที่เห็นภายนอกก็คือเป็นในส่วนของช่องอากาศนะครับด้านหน้าเห็นไหมฮะมันจะเล็กใหญ่ๆต่างกันอยู่แต่ถ้าเป็นด้านในผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงไหนบ้างที่เอาของใหม่มายัดเข้าไปในเวอร์ชัน 2019 แบบ Modify นะฮะแฟรงกี้เนี่ยบอกนะครับว่าจริงๆพวกเขาหมายถึงว่าใน ปี 2020 เนี่ยรถของปี 2020 เนี่ยมันพัฒนาไปได้อีก เพราะว่ามันจะสอดคล้องมันจะต่อเนื่องกันกับโรงงานเนี่ยที่เขาเดินเกมพัฒนา อะไรก็แล้วแต่ไปอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นใช้สเปค 2020 เนี่ย มันย่อมจะได้เปรียบกว่า 2019 อยู่แล้วเขาบอกมาประมาณนั้นนะครับ คือคำพูดลักษณะนี้ของแฟรงกี้มันก็น่าคิดนะทุกคนมันทำให้ผมเนี่ย วิเคราะห์ต่อไปได้ว่า ในเมื่อทั้ง3คนเนี่ยเขาใช้ รถสเปคปี 2020 มีเพียงคนเดียวที่ใช้ 2019 ทุกคนคิดว่าโดยรวมเนี่ย Yamaha เขาจะพัฒนาไปทางไหนมากกว่า เขาคงจะต้องพัฒนาโดยอิงนักแข่ง จำนวนนักแข่งทั้งหมดก่อนใช่ไหมฮะหมายถึงว่าจำนวนที่มันมากที่สุด แล้วเขาคงจะต้องพัฒนาเขาคงจะมองแฟรงกี้เนี่ยไปเป็นคนสุดท้ายอยู่แล้ว ยังไงถ้า3คนจะต้องได้ setting อะไรที่มันดีหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่อันนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับแฟรงกี้นะฮะว่า คนที่น่าจะได้รับโอกาสที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นทีมคนที่ใช้สเปค 2020 อยู่แล้ว ในส่วนนั้นใช่ไหมฮะ ส่วนแฟรงกี้เนี่ยมันเหมือนประมาณว่าเอาไปต่อยอดทีหลัง ก็คล้ายๆว่า มันตกผลึกจาก3คนเนี่ยแล้วถึงจะส่งมาหาแฟรงกี้แล้วก็เขาค่อยไปใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ดังนั้นมันก็ใกล้เคียงกว่าใช่ไหมฮะว่า 2020 ใน3คนเนี่ย ก็น่าจะ work แต่ความเป็นจริงสถิติที่เกิดขึ้นในสนามมันตรงกันข้ามเนี่ยสิฮะทุกคน <laughs> อย่างในสนามล่าสุดนะฮะแฟรงกี้เนี่ยยืนหนึ่งแบบต้องเรียกว่าไร้คู่ต่อสู้จริงๆนะฮะทุกคน ขนาดว่าสูบวีอย่างแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็พยายามไล่ เข้ายังไงก็ไล่ ไม่เข้านะฮะ รู้สึกเหมือนว่าแจ็คเนี่ยจะมาสารภาพทีหลังนะฮะว่าจริงๆมันเป็นแผนการของแจ็คมิลเลอร์เขาว่าเขาก็พยายามที่จะแบบว่า เก็บ แฟรงกี้ในรอบสุดท้าย สังเกตว่า แจ็คเนี่ยจะเขาเรียกว่ายังไงคือสะกดรอยตามตลอดแม้ว่าแฟรงกี้เนี่ยจะยืนหนึ่งมาแทบจะทั้ง race นะฮะแต่แจ็คเองก็ทิ้ง ระยะเวลาเนี่ยกลับเวลาเนี่ยไม่ไปไกลก็คือเขาวางแผนว่าเขาจะเก็บไว้ไม่ให้แฟรงกี้แก้ตัวเลยนะฮะ ซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆนั่นแหละเขาก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันนำในรอบสุดท้ายแต่กลายเป็นว่าแฟรงกี้ก็ยางยังเหลือๆนะฮะยาง hard หน้ายางหลัง medium เนี่ยยังเหลือ แล้วก็ความมั่นใจก็เต็มเปี่ยมเลยทำให้ เอาคืนแจ็คมิลเลอร์ได้ทันควันแล้วก็ steal แชมป์ไปได้เห็นไหมครับแต่ลองไปมองดู3คนของสเปค 2020 ท็อปกันกับพ่อหมอเนี่ย โอเคยังอยู่ในการแข่งขันก็จริงแต่จบอันดับที่ 11 12 นู่นนะฮะ แฟบก็จบอันดับ ที่เท่าไหร่ แฟบล้มนะฮะแฟบพลาดล้มไปไม่มีคะแนนเห็นไหมฮะ ดังนั้นมันค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่พอสมควรในตรงนี้ มันเลยทำให้ อดคิดไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้ว สไตล์การขับของนักแข่งเนี่ย มันก็มีส่วน หรือแม้กระทั่งในส่วนของการ set up ทีมงานช่างอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะมีส่วน เราจะไปมองว่าเครื่องอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่แล้วนะฮะ จริงอยู่นะครับว่า Rossi เนี่ย อันดับแกไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะ แล้วก็พลาดล้มแล้วก็ไม่ได้ลงแข่งในหลายสนามแต่ถ้าเราไปเอา ในสนามที่แกยังได้ลงแข่งก่อนที่โควิดจะมาก่อนที่แกจะพลาดล้ม3สนามติดเนี่ย ผลงานแกก็ดีกว่าท็อปกันดีกว่า ควาตาราโร่เห็นไหมฮะ ในบางสนาม นั่นมันก็น่าคิดนะครับว่า นักแข่งเองหรือเปล่าที่คงจะต้องหาสไตล์การขับที่มันไปได้ดีกว่านี้ นะทุกคน ก็เข้าใจนะฮะว่ามาริวินยาเลสเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนสไตล์การขับไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะฮะ แต่มันก็ไปได้แค่นั้นจริงๆสนามไหนดีก็คือดีไปเลยนะฮะสนามไหนไม่มาก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ทั้งที่ความจริงเนี่ยลองกลับไปวิเคราะห์นะครับระหว่างแฟรงกี้กับท็อปกันในสนามวาเลนเซีย สัปดาห์ที่ผ่านมา ในรอบซ้อมนะฮะทุกคน ผมว่าจริงๆแล้วแม้แฟรงกี้จะทำได้ดีนะครับในศุกร์ในเสาร์เนี่ย แต่มาริวินยาเลสก็ทำได้ดีเช่นกันนะฮะแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยืนหนึ่งแต่เขาก็ยังอยู่ในอันดับหัวแถวอยู่ ยังกดเวลายังคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้อยู่ แต่พอตอนแข่งขันจริงๆมันกลายเป็นว่าสเปคยางก็อันเดียวกัน แต่เขาไม่สามารถที่จะพาตัวเองเข้ามาในหัวแถวได้นะครับอันนี้หมายถึง มาริวินยาเลส น่าคิดไหมฮะตรงนี้ ผมก็เลยมองไปว่ามัน ค่อนข้างที่จะแอบเห็นด้วยกับแฟรงกี้อยู่นิดนึงเหมือนกันนะฮะว่าไอ้เรื่องของสเปครถเนี่ย มันก็น่าจะไม่ไกลกันหรอกนะแฟรงกี้ก็อาจจะยืนยันว่า 2020 ดีกว่า 2019 เนี่ยแต่ตัวผมมองว่าก็อาจจะมีส่วนจริงอยู่ไม่มากก็น้อย แต่จะไปเป็นที่ คน มองไปที่คนหรือเปล่าใน2ส่วนหนึ่งก็คือนักแข่ง2ก็คือทีมเซ็ตรถ ตรงนี้แหละนะฮะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่ามันยังหลงทางกันอยู่ หรือแม้กระทั่งนักแข่งเองเขาอาจจะให้ข้อมูลที่มัน ไม่ตรงหมายถึงว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นแค่ข้อสงสัยของผมนะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะเป็นความจริงหรือเท็จ อันนี้ใช้จักรยานในการรับฟัง คือแน่นอนนะครับมันสำคัญนะระหว่างการสื่อสารระหว่าง นักแข่งกับทีมช่างเนี่ย ทีมช่างเขาไม่ได้ลงไปขับเขาไม่รู้หรอก เขาอาจจะมีข้อมูลก็จริงนะครับข้อมูล Data ว่าเฮ้ยไปถึง section นี้ถึงโค้งนี้ รถมันเป็นยังไงบ้างอ่ะฮะในตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์วัด ว่าความดันลมยางตรงนี้มันเป็นยังไง top speed ตรงนี้มันมายังไงกันบ้าง นะครับการเอียงการอะไรต่างๆคือเขามีข้อมูลที่เป็นตัวเลขแต่ผมมองว่ามันใช้ประโยชน์ได้แค่ไม่ถึงครึ่งหรอกไอ้ข้อมูลตัวเลขเนี่ย นอกนั้นก็คือมันก็เป็นคำบอกเล่าของนักแข่งเองนั่นแหละว่าจะบอกอาการของรถว่าเฮ้ยตรงนี้ sector นี้โค้งเนี้ย ตกลงว่ามันไม่ดีตรงไหน หรือมันดีตรงไหน นะครับคือบอกอาการรถได้อย่างแม่นยำในส่วนหนึ่ง หรือจะให้ลึกไปกว่านั้นให้ดราม่าไปกว่านั้นก็คือ โอเคเขาอาจจะบอกได้ตรงประเด็นเป๊ะทุกอย่างแหละแต่ทีมช่างทีมงานเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เชื่อนักแข่งสัก 100% หรอก อันนี้เป็นการสมมุตินะฮะทุกคนมันไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริง สมมตินักแข่งอาจจะบอกไป 80-90 แต่ทีมช่างอาจจะ ทำตามนักแข่งว่ามัน 40-50 ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากและก็วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วผมมองว่าทีมเวิร์คของ Yamaha เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นอย่างนี้มาก็นานพอสมควรแล้วล่ะใครที่เป็น FC ของทีมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นปัญหานี้เหมือนกันนะฮะซึ่งเราก็มักจะแซวๆกันขำๆว่ามันเป็นการเมืองภายในของ Yamaha ทำนองนั้นแหละ นะฮะ แล้วทางกลับมาที่แฟรงกี้นะครับเขาก็บอกนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยเขาก็ยังคงจะใช้สเปคปีนี้แหละ 2019 ดังนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคนว่าในปีหน้า Yamaha จะยังคงเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า กล่าวคือ ทีมหลักทีมรองเนี่ยที่ใช้สเปคต่างกันเนี่ยผลงานกลับกลายเป็นว่าต่างกันในแบบนี้น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะในรายของพ่อหมอซึ่งในปีหน้าเนี่ย จะต้องไปอยู่ในทีมใหม่ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถสเปค 2020 ก็จริงแต่ทีมงานของพ่อหมอนะครับ 4-5 คนที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาโอ้โหนะ10 กว่าปี 20 กว่าปีเนี่ย จะไม่ได้ตามไปด้วยนะฮะนั่นก็เพราะว่า SRT เขาก็สกัดไว้เขาก็มีทีมงานที่รอพ่อหมออยู่ จะเป็นอย่างไรกันบ้างก็น่าสนใจน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งสำหรับสาวกของ FC ของทีม Yamaha นะทุกคนโอเคนะครับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ